สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคย ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ เราก็ยังคงอยู่กับ พี วี พี ในโหมด Chaos นะครับ และทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นทีมแบบเร่งด่วนมากเพื่อนๆ เพราะตอนนี้เนี่ยมันใกล้บ่ายสองมากแล้วนะครับ เพราะถ้าเกินบ่ายสองมีโอกาสสูงมากนะครับที่ทีมนี้เนี่ยจะไม่สามารถเล่นได้แล้วนะ ซึ่งทีมที่ผมจะมาใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีม combo เผ่าไม่ระบุสีฟ้าครับ สมาชิกในทีมจะประกอบไปด้วยอัลเบโด น้องเจน่าจากวงเมฟ แล้วก็ Raphtalia นะครับ ส่วน support ตำแหน่งที่สี่นะครับ ก็ยังคงเป็น Hawk กับออสโลเจ้าเก่า ที่สามารถ boost พลังป้องกันได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยทีมเรานะครับ damage เนี่ยมีเพียงแค่ตัวเดียวเลยเพื่อนๆ ก็คืออัลเบโดนะครับ จะมาจากการตั้งท่าเคาน์เตอร์กับท่าไม้ตายนะ ส่วนสองสาวที่เหลือนะครับจะเป็นตัวละคร support โดยเจน่าเนี่ยจะมาช่วยเสริมในการ boost พลังโจมตีกับเร่งเกจให้กับอัลเบโดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Raphtalia นะครับก็จะทำให้อัลเบโดเนี่ยมันถึกขึ้นแล้วก็เคาน์เตอร์ได้แรงมากขึ้นด้วยนะครับ ก็จากเอกลักษณ์นะครับ สามารถเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดอัศวินผู้พ้องสีฟ้า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จากพลังป้องกันของตัวเองได้นะครับ และถ้าอัศวินผู้พ้องที่เข้าร่วมทั้งหมดเป็นธาตุเดียวกันจะลด damage ที่พวกพ้องได้รับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ดาบของอักนา เมื่อพวกพ้องตั้งท่าจะเพิ่ม damage ที่สร้างของอัศวินผู้พ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าอาหารที่กินเนี่ยผมก็จะกินเป็นอาหารป้องกันเลยนะ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยครับ โอเค โอ้โห ทีมแรกเรามาเจอทีมเล่นเกต ราชาเทพสูรเลยนะ เอาจริงผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะครับ อืม ผมตั้งไปเลยนะ อัลเบโดนะ ไม่ต้องกักเยอะเพื่อนๆ ใช้ไปเลยครับ แล้วก็บูเจนหน้าไปเลย โอเค
気にしないで。弱。
ก็หวังว่าตาหน้าเนี่ยจะได้อัลเบโดตั้งท่านะครับ เพิ่มขึ้นมาสักหนึ่งใบนะ ของแค่อย่างน้อยใบเดียวเนี่ยคือโอเคแล้วนะ โอเค เยี่ยมครับ ไม่มานะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรครับ โอเค ตั้งท่านะครับ ผมทำอะไรไม่ได้แล้วด้วย ตั้งท่านี่คือมันอยู่นานมาก สาม turn นะ อือหือ อัลเบโดเขาไม่หวดเข้ามาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม โอ้โห เล่นเกตก็ไม่ได้ ผมต้องเก็บไม้ตายสองตัวเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขยับแบบนี้ครับ โอเค หวังว่าจะไม่ตายกันหมดก่อนนะสาวๆ โอ้โห สวยมาก มือสวยมากๆ อัลเบโดไปไหนหมด
獄門島。
โอเคโอ้โหแค่นี้ก็เจ็บแล้วครับ ลาก่อนเจนน่า เฮ้ยเดี๋ยวไม่ตายเหรอ
よし、行くぞ。
โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> เมื่อกี้งงเลยไม่ตายเฉยนะ โอ้โหแต่ราชาเทพอสูรเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆดูดิการ์ดโคตรซวย Albedo ไม่ขึ้นเลยนะครับ น่าจะไม่รอดแบบนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมหวดไปเลยแล้วกัน คือ ulti Raphtalia เนี่ยต้องใช้นะครับเพราะว่ามัน boost stat ได้นะ อ่ะจิ้มไป จิ้มไปครับ โอเคได้แค่ตัวเดียวนะ เฮ้ย Raphtalia ก็แรงอยู่ แต่ยังว่าไม่ไหวเพื่อนๆ โอ้โหดูดิตั้งท่าไม่ขึ้นเลยอ่ะสามหรือสี่ turn เนี่ย พระเจ้า นี่เลยนะครับข้อเสียของการเล่น damage ตัวเดียวของทีมนะ คือถ้าไม่ขึ้นเลยเนี่ยก็หนักครับ น่าจะเรียบร้อย เออ โอเคครับมา ก็เราไปเจอทีมคอมยักษ์นะเพื่อนๆเดี๋ยวผม buff attack ไว้เลยนะครับแล้วก็ลด damage ลดใครดีอะ Elaine เหรอ ไม่เอาตีสีฟ้าดีกว่า โอเค เอาจริงวันนี้เนี่ยบอกตรงนะเจอคอมยักษ์เยอะมากเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่า meta พวกนี้เนี่ยจะเป็นเผ่าพันธุ์อะไรนะครับ หวดมา เราชอบอยู่แล้วหวดมาแบบนี้เราได้ buff attack นะครับความสามารถโจมตี โอเคสวยเลย ไปครับ
気にしないで。弱。
ตอดไป ลดเกรดด้วย แปะ ก็ศัตรูเนี่ยเขามีตัวลดเกรดอยู่นะมาโทน่าเขียวมันลดเกรดได้นะครับ โอเค <laughs> ขึ้นอดทนเพื่อนๆจบครับมาเราถึกมากกว่านะ บอกเลยแบบนี้สวยมาก ผมว่าน่าจะปิดเกมได้เลยอะ เออหวดมาเท่าไหร่ก็อดทนเท่านั้น ไปครับ เรา boost attack ก่อนนะครับ ulti แล้วก็ใช้ Raphtalia ปิดอีกทีครับ รอบหน้านี้เราได้ ulti อีกสองตัวด้วยนะ perfect มาก เรียบร้อยไหม Albedo โอเค ยกแผงเชื่อใจได้นะครับ ถ้าเราตั้งท่าอยู่ เรียบร้อย
アイン様のお言葉は私のすべてです。
โอเคครับมาเรามาเจอทีม โอ้โห เดี๋ยว อะไรเนี่ยปลาเขียวเหรอ โอ้ my god เราแอบแพ้ทางอยู่เหมือนกันนะ ก็ไม่เป็นไรผมยังไงก็ตั้งท่าเลยเพื่อนๆลด damage ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ buff เลยดีไหม buff ไปเลยแล้วกัน
気にしないで。
จริงๆเนี่ยมันต้องกด buff ก่อนนะแต่ไม่เป็นไร
うわ。
รีบกดไปหน่อยเมื่อกี้ ไปครับ โอ้โห บอกเลยโคตรแพ้ทางป่า อือหือ ตั้งท่าไม่ได้ด้วย โอ้ my god Albedo ผม เออ หวดไป เล่นอะไรไม่เล่นนะครับ สเลเดอร์ มา ก็เดี๋ยวผม buff สองทีนะครับ แล้วก็ใช้ Raphtalia อีกทีหนึ่ง ไปครับ ulti มาสามตัวเพื่อนๆ โอ้โห โกงมากนะ เอาจริงผมชอบความสามารถแบบเจนน่ามากเลยอะ ตายไหม เรียบร้อย โอเค ข้างหลังเป็นอาเธอร์แดงครับ ตายเปล่าไม่รู้ว่าเบโด เดี๋ยวเขาไปเรียก Raphtalia เหรอ
骨の髄まで燃やしてやる。
โอเค ได้อยู่ครับ อ่ะ ก็มา เรามีเจนน่านะครับ เราปลด debuff ได้เพื่อนๆ ตั้งท่าแล้วก็สวนปิดเกมครับ
気にしないで。
เรียบร้อย เฮ้ย โอเค <laughs> สามล้านหนึ่งนะครับ โคตรแรงนะ Albedo
アイン様のお言葉は私のすべてです。
ก็มาตาสุดท้ายนะครับ เราก็ยังคงเจอกับเผ่ายักษ์นะเพื่อนๆ รอบนี้เนี่ยเป็นตาสุดท้ายเพราะว่ามันบ่ายโมงห้าสิบเก้านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจบตานี้นะครับ คะแนนของทีมเราเนี่ยมันจะเกิน ห้าพัน หรือเปล่านะ โอเคเขาได้เปิดก่อนด้วยนะครับ เอาจริงทีมเขาทีมผมเสียเปรียบไหมเนี่ย ทีมผมเป็นสาย buff อยู่นะครับ ทีมเขาเนี่ยเป็นสายถอน buff นะ
トライ。
โอเคหวดมา ได้อยู่ครับได้อยู่ ก็เดี๋ยวผม ลด damage ไว้นะครับ แล้วก็ taunt หรือผมไม่ต้อง taunt ดิ ก็เดี๋ยวผม buff attack นะ แล้วก็ลด damage สองตัว โอเค ตาหน้าเนี่ย Albedo เรา ulti ได้แน่นอน เพราะทีมศัตรูเนี่ยเขาไม่มีลดเกรดนะ
僕は絶対負けない。
来いよ。
เออเขาเล่นเป็นน้องเจนน่านะครับ แต่ทีมเขาจริงทีมเขาก็ไม่มี damage เหมือนกันน่ะ มา ผมว่า
愛様のお言葉は私のすべてです。
เรียบร้อยแล้วศัตรูยอมนะ โอเคก็มา เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับว่าทีมที่เราเล่นไปเมื่อกี้เนี่ยวันนี้ยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับ นั่นไงเรียบร้อยครับ ก็สำหรับคะแนนทีมตอนนี้นะครับ เกิน ห้าพัน แต้มมา สองร้อย นะครับ เท่ากับว่าไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับสำหรับทีมนี้นะ ก็สำหรับ comp Albedo สายถึกเล่นเกมไม่ตายคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นทีมไหน ถ้าไม่อยากพลาดเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน สวัสดีครับ
抱えてるただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。